ขายฮอทดอกกับแม่ค้าขายไก่ทอดรอบแม่ค้าไก่ตั้งแม่ค้าฮอทดอกแม่ตั้งแม่ค้าฮอทดอกตีหัวพังก็แม่ค้าไก่ทอดหัวแหก ตีกับดำคอนตีฮอทดอก ใส่แข้งนั้นอุ่นได้วันน่ะ แม่ค้าไก่ทอดก็เราไม่ยอมแพ้แป้งว้าวข้าวพุ่งแม่ค้าไก่ฮอทดอกพุ่งแหกแป้งกับจอนซ้อมแป้งกับปีกไก่ ใส่แข้งนั้นอุ่นพร้อมกันนะ สุดยอดเลยอันนี้กูยอมรับ
ตึงกวนตอนเดียวปนไปกรุงเทพ ไปใช่ ไปบอกนายกนี่ว่าลมจนกันจังเมืองแล้ว เคตำปลือกันตำช่วยไม่ช่วยกันได้โรไป
แล้วมึงสู้สู้แรงกับนายก
กลัวไรหัวแกกะก้นหัวกูกะก้น ก้นไม่จนแรงกับก้นแรงกับก้อย เราเป็นผู้เดือดร้อนแกเป็นผู้แก่ก้อย ไม่บอกปัญหาให้คนแก่ก้อยเดี๋ยวบอกให้ก้อย
สมมุติว่ากูเป็นตันนายกเนี่ยกูยืนอยู่มึงตีแรงเพื่อ
นายกครับผมเคารพท่าน ผมเป็นชาวบ้านตาดำๆตอนนี้เดือดร้อนกันทั้งประเทศเนื่องจากปัญหาท่านต้องแก้ให้ตรงเหตุ แก้ให้ตรงจุดปากท้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดกว่าเรื่องอื่นๆครับท่านนายก ก่อนที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องใหญ่เรื่องอื่น ที่ท่านคิดว่ายิ่งใหญ่ขอให้ท่านแก้เรื่องเล็กๆที่คนมองไม่เห็นเรื่องปากท้องก่อน เงินทองหายากยางพาราราคาตกต่ำ คนงานถูกปลดออกจากโรงงานหรือบริษัทคนไทยตกงานกันเป็นแถว เพราะนั้นตอนนี้ชาวไทยแทบจะอยู่กันไม่ได้ซึ่งแม่เราต้องรัก มึงรักไหมน้องเปียกกับแม่
ใช่ใช่
มารักไหม
กลัวออกหัก
จะกลัวอกหักใช่
ว่าแม่แกรักพ่อมากว่ากู
คนยิ่งก็รักลูกมากว่าพวกเป็น
มาจริงแม่กูรักพ่อมากว่าลูก กูจำได้เลยตอนนั้น
ใช่
ตอนเด็กกูยังเล็กๆกูนอนไรเลยตึงตีนนั่นไปเตี่ยตั้งบนอกแม่แกช่วยสัตว์หน้าแกงมันเนี่ย
แกรับรับแกนักแกแหละ
เห็นพอขึ้นอยู่ตั้งตัวไม่เคยบน พอไม่ใช่ขึ้นโยจ้อยจ้อยแล้วขึ้นไปเล่นโยคะโย
แหมแรงเปรต บาปตายห้องไอ้บาเออพูดปะนั้น ก็พอแม่ไก่ควายแรงเบลอดิกูตั้มแรกที่ถ้าไม่มีแม่มึงได้มีวันนี้ไหม ถ้าแม่ไม่เกิดมันมึงได้ออกมาไหม
แล้วถ้ากูไม่ยอมออกมาแม่โยรอดมา กูย่อยก็เปิดในพุง กูตามเล่นนี่แต่กูออกมาพอเคยเพื่อแค่ แค่ต้องนึกถึงบุญคุณกูมั่งเลยแม่ของลูกเขา
นี่พอก็ไม่ต้องเออถ้ากูออกมาฆ่าอยู่ตอนหนึ่งแกก็หมดสิ้น ได้เต็มบาทหลวก็ได้ ปากกัน แม่นี่มันต้องรักแต่ผู้หญิงก็เหมือน เราอย่าดูตุกเพราะผู้หญิงเป็นเพศแม่เข้าใจไหมผู้หญิงนี่กูไม่ค่อยขอบเลยใช่ เบื่อปากไม่ตรงกับใจ ปากไม่ตรงกับใจเออ คอยตามใจเคยคนยิ่งบ้านเราส่วนมากเห็นไหม สมมติว่าเราแค่รถเครื่องป่าโบยิ่งเข้าไปบังกะโลครั้งแรก พอเห็นไฟมันยิกทันทีเลยหันใจหันป่าเราไปไหนอัน เฮ้ยตันเล่เราเป็นคนแบบไหนเรา ป่าเราเข้ามาใช้ในเตะตรงนี้บาไหมอันเราไม่ใช่คนแบบนั้นนะ เราไม่ใช่ผู้หญิงแบบนี้ตันบาเลยป่าเราไปไหนอันหันปอน้องแล้วเลี้ยวซ้ายตา ปนันเป้กูไม่รู้ว่า มันปี แม่เราครับเพื่อน ใช่ แม่กูจำได้เลยตอนนั้นพอไปได้เมียน้อยอยู่ที่บ่ออิน แม่หนังหลับมีดกลมข้าว ว่าทำไมรอแม่เจ็ดคอป้อมไง เจ้าโจจนนี่ตายอย่างห้าเมียน้อยกูเจ็ดคอไอ้ตายอ๋อง กลับป่าไหนเจ็ดป่านั่นว่าอย่าเจ็ดแม่ต้องซ่านพอ พอแม่ว่าเจ็ดไอ้ตายไม่ต้องต้องซ่าน พอกลางดึกพอมาเมาคลานโอเคโอเคขึ้นอยู่บนพุงแม่กูเห็นถึงกูคิดแต่ว่าแม่นุ่มพอมาแล้วใจไม่เจียดคอ แม่ว่าเพื่อคอยเจียดต่อกำปลูกดอก <laughs> คอยเจียดต่อกำปลูกดอก จะจำเปรตน่ะยอด ทำใจไอ้ร้อย ก็อยากเลือนรถที่เรากับเลือนกันว้าปันเด้ กูวันไปเที่ยว ไปกลองจี้นึงใช่แม่ไม้เลยห้ามเลยแม่ไม้อันช่วยเลย ผ่านเออยิงใจมึงหยัดแม่แม่มา ตามมา